อันนี้คือ stream ไหมล่ะ stream หรอปะเนี่ย มันขึ้นว่า stream แต่ว่ามัน stream หรือยังอ่ะ อ่ะโอเคว่ากันไป มีคนเข้ามาหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือตัวเอง เอ็กซ์ พี นี่มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นแบบ สถานะบอกสถานะของคนดูอะไรอย่างเงี้ย อ๋อจริงๆด้วย เขาเรียกว่ามันคือยศ ยศ ยศต่างๆอ่ะ เอาเป็นว่าจะมาเล่นต่อจากอันเดิมนะ ตังก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตังฉันเองก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะซื้อไททันเนี่ย เดี๋ยวก็เบิร์ดคือเอาอะ ไททันน่าจะ ไททันเจ็ดร้อยใช่ไหมล่ะ มันเจ็ดร้อยอะไททันอะ กูไม่ชอบเลยลิฟต์เนี่ย เอาอีกแล้ว เอาลิฟต์มาให้กูอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรนะแต่คือแมปนี้นะของมันไม่ค่อยเยอะ หาแต่ละทีนะไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นหรอก ของมันน้อย น่ะเห็นไหมเดินขึ้นแป๊บเดียวมันก็ตัน เอานี่ไง เราจะหมิ่นประมาทไม่ได้อ่ะ เอาเป็นว่าเดินหาก่อนดีกว่า คนจะตัดสินน่ะ มีเสียงแก๊สรั่วด้วย เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะด่านเนี้ย ไอ้กูละเบื่อเบื่อ ถ้าไม่มี Nutcracker อยู่ตรงนี้เนี่ยผมไม่อยากเล่นเลย ไอ้ Nutcracker นั่นก็เอาไว้บวกนั่นแหละ ไว้ฝึก skill ในการในการเอาตัวรอดในการต่อยกับมอนของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วกูจะเดินไปไหนต่อวะ เอาจริงๆก็หลงทางแล้วล่ะ เอาไม่หลงอยู่ทางโน้น เออ กรอบรูป น่าจะแพง แปดสิบแปดบาท แปดสิบแปดบาท Nutcracker ว่ะ เห็นไหมล่ะ ถามหาก็มาเลยอ่ะ สวัสดี สวัสดีลูกพี่ ผมอยู่นี่ มาหนี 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 ยางหนีไปไหนล่ะ พี่ ยิง ยิงทำไม อ่ามันไม่ยิงว่ะ อ่ายิงมา ยิงไหม ใครโทรมาวะ ขออยู่พี่ ตาบอดบ่ อ้าวยิงแล้ว ยิงแล้ว ยิงแล้ว ฟาดหนึ่ง โอ้ย ทำไมนัดที่สองมันยิงเร็วจังอะ <coughs> จริงๆนะก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นอยู่แล้วไอ้แมปลิฟต์เมื่อกี้น่ะ เอาไหมเอาไหม กูเข่ามาอย่างของกูนี่ ไอ้เบนมันโทรมาอะไรของมัน เฮ็ดหยังจ้า โอ
เออฮัลโหล
้ อิหยังล่ะ
อยู่ใส่อยู่ใส่
อยู่เฮือนติ
ฮอดแล้วบ่เลตเทิลอยู่บ่
เออได้เถอะนะมันคือหู
เหลือแหน่คือบ่เข้าดิ
<laughs> บ่ได้เข้าแล้วเออเออเออ
ส่งมาแน่ส่งมาแน่
เข้ามาเข้ามา
เออส่งมา
มา หยิบหยิบซอยเนี่ยนี่ แล้วไมค์ใน Discord เนี่ยมันจะได้ยินไหม ก็คงจะได้ยินแม่นบ่ ใช่ไหม กูก็ตั้งไม่ค่อยเป็นหรอกเนี่ยเพราะกูไม่ได้ stream นานแล้ว ก็ไม่ได้ stream นานแล้ว
สตรีมบ่
แมน
ส่วนกูแหน่
กูสวดแล้ว
บ่ต้องส่วนมาใหม่หมายถึงส่วนส่วนมาส่วน
มาแล้ว
อ๋ออ๋อ
<coughs>
ลงเข้าเกมก่อน
แทบจะลืมอ่ะแทบจะไร้เดียงสามากในเรื่องที่เกี่ยวกับระบบอะไรต่างๆอ่ะ
ค่ำคืนนี้เขายังไม่มาแป๊บหนึ่งแป๊บ
เนี่ยต้องถามคนนี้ครับผม ใช่ไหมครับผู้
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เออ TikTok มันเชื่อมจั่งใดวะยามสิ stream แต่ว่าแต่ว่ามึงเฮ็ดมึงเฮ็ดจั่งใดให้แบบว่า
อ่า
จนแบบมีคนก่อนนะ คือมันสิไล่มันสิไล่บ่ได้ไงแรกๆ
เดี๋ยวไปเป็นแทน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตั้งไม่กดกับมึงกัน
มีฟิลอยู่หนึ่งอัน
ไป ก็
ตอนนี้ชาวเอสการ์ด
ตัดเสื่อมผ่านเอาต่อไง เย
ชาวเอสการ์ดเนี่ย
้ชาเอสแก
ได้เปลี่ยนเป็นได้เปลี่ยนเป็นคนบ้านบากไปแล้วกูเปลี่ยนเป็นคนบ้านบากเรียบร้อยแล้ว
เย้ เย้คนบ้านบากแต่บ่เคยอยู่บ้านบากก็คือ
<laughs> เออ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเคยอยู่บ้านบากจักเทื่อ
เอ้ยเซิร์ชมาใหม่กูเข้าบ่ได้
แปดสิบแปดเทื่อแล้วฮะมึงกูเสื่อนมึงเนี่ย
กูเข้าบ่ได้
อัปเดตหรือเปล่า อัปเดตหรือเปล่า
มันให้กูเบิ่งโหลดสากโหลดหยังก็บ่รู้นี่
ฮะ มันน่าสิอัปเดตมันสิแบบอันนี้มันอยู่ในห้องแม่นบ่
เออ
เออเออเออข้ามบ่ได้พร้อมเท่าที่กูรู้
เอามาเซิร์ชมาใหม่เบิ่ง
ยังก็เล่นอยู่วังใดๆมันก็สิมาให้อัปเดตอีก กูเชื่อจนกูขี้คร้านแล้วเนี่ย
เออ
เออ
มันบังคับมันมันมันบังคับให้เบิ่งก่อนน่ะ
กูเลือกเลือกแล้วยัง
ข้ามคืนนี้
เลือกแล้วยัง เลือกแล้ว ไททันเด้อ <coughs> อุปกรณ์น่ะเรามีครบมือ
เฮ้ย
ใส่ เอาแต่ว่าเอาคนละอย่างดีกว่า
เน็ตพอต้องการนี่ก็สตรีมโอ้
โอ้ย
ย
ของแท้เขามันก็ต้องจังซี่ซะ <laughs> มึงลอยองลงอยู่เป็น
เออให้เห็นมึง มึงอันซื่อๆแหละ
โอ้ว่ะ มึงเอาไฟฉายก็ได้ มึงถือผัวดีกว่า ถือผัวกูถือไฟฉายกูสิหาของคันแม่นยามมีมอนมึงก็ค่อยเอาผัวให้กู
เออ บ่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 ไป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 
โอ้
กำลังกันเลยมา
กูบ่ได้เอาหยังเลย
ขี้เหนียว ที่มาสตกสตรีมยังกูสิย้าน อ้ายมาดูมีคนมาเบิ่ง
<laughs> มีอยู่สอง
บ่มี ไอ้เจ้าของเบิ่งเจ้าของ
น่าจะมี มีคนอื่นหนึ่งคน แต่ก็คิดว่าเราอาจสิจื่อบ่ได้ดอก ไปกดติดตามบักห่านี่ว่ายามใด แล้วมันเฮ็ดแม่มันอิหยังหมอก็สิงงว่าสิเข้ามาเบิ่ง เต็มเลยเบนปืนเต็มเลย
มีแต่ปืนมีแต่ปืน
ตัวนี้ก็ปืน นี่ๆของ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  ฟีลลิ่งพานโลง นี่มึงมึงเอามึงเอาอันนี้ไป
ปืน
กูสิหาเอง มึงถ่ายแต่เก็บนำกูน่ะ น่ะน่ะ ได้ละ เพราะกูมันคล่อง กูมันโดดคล่อง เปิดเป็น หยุด
เออตอนนี้กูเห็นอยู่ แต่ตาย
อิหยังล่ะเบน
ทางตัน
มันตัน
อ๋อบ่ฮู้มันก็บ่ก็บอกอยู่ล่ะ
อ้าว
มันอ้อมได้บ่
เอาเอาเอามันคือหยัง
เอาอิหยังนี่ บ่ฮู้
ฮะ
บันนี้บันนี่ศูนย์ คือหยัง
คือหยัง
โฆษณาบ่ตอนนี้ก็มีอยู่
<laughs> ให้ฟรีหรือเปล่า มันโฆษณาบ่ฮู้เวลาเวลาแฮงอะนะบ่หยังอะ ไม่มีทางไปวะต้องข้ามไปพุ่นเป็น เออ นี่ได้อยู่นี่
แจ้งเหรอมาก
ตัวนี้ตัวนี้เรดรูม เรดรูม เรดรูม เออ มึงต้องไปทางพุ่น เออ โอเค พอได้เป็นห้องฟิล แต่ว่าถือว่าของหน่อยคันไททันจังสีเนี่ย ถอยแม่งเลยเบน ใส่ไฟสายอยู่แล้ว ทางไปอีกวะบ่มีเว้ย
ลงไป
ต้องห้องฉุกเฉินอย่างเดียว แต่มันมีทางยางไปต่อบ่ มึงได้สังเกตอยู่บ่
บ่ มันบ่มีไหม
มึงก็ต้องหยิบเอาไปนำให้เบิดเนี่ยของอ่ะ
อ้าวก็หยิบมาแล้วนี่
จักจักจักชิ้นนะมึง
เนี่ย
เอาให้ได้จักสี่เออเอาเอาให้ได้อีกจักสี่อัน นี่ทิ้งไว้ก่อน เนี่ยเราสามารถโยนลงไปได้ มึงก็โยนอย่างนี้ก็ได้
ขอบขึ้นเนี่ย
ไปไปห้องฉุกเฉิน
เธอโทรมา แต่แต่ฉันก็ต้องตัดใจ กูสตรีมอยู่บ่วะ
อืม
เดี๋ยว
มันก็ stream ของมึงเดียวเว้ย
ก็คิดว่า
หรือว่าคลิปลูก
นี่ครับ
คลิปลูกเว้าไทยบ่หรือจั่งใด
เฮ้ยบ่บ่ได้คลิปกูบอกคนบ่ไทยอิหยัง
ว่า
เขาบ่เว้าเรื่องกูเป็นคนเศร้าเว้า
<laughs>
มึงมันวัยรุ่น FiveM เหรอ
โอ้โอ้ปืนเบ็ด
กูมันวัยรุ่น
เหลือน้องกง
วัยรุ่นวัยรุ่นทำกินแหละ <chuckles> วัยรุ่นทำกิน
เออ เบนบักนานมาเบนเอาผัวมาให้กู
บักหยัง
บักบักหน้ากาก มึงจะใส่ก่อนเนี่ย
มามามาหากู มาหากูมาทางออก
มึงจะใส่ก่อน
ทางออกทางออกทางออก
มันแลนหากูแล้ว
ทางออกที่ไหนออกมาทางออกออกมา
ทางออกกูใส่กูหลงอ่ะ ใส่ระเบียนออกมึงอ่ะ
ออกมาข้างนอกก่อนมึงนั่น
กูหลงทางอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆมาออกมาทางนอก
มึงอยู่ใส่ก่อน
กูถ่ายอยู่ข้างนอกเหรอ
โอ้โห เออเออเข้ามา กูอยู่อันหน้าห้องประตูฉุกเฉิน
โอเค
เข้ามาทีละ
เอา ก็นี่ดิ
เอาเอา
เอาไปหยิบไปดิล่ะ
ใส่ละ
เอาไปได้สองเลยถือมึงก็ถือไปสองเลยเอาใครเอาของ
ก็ใส่ละเออใส่มึงถือของ เออบ่ต้องถือเอาไว้นี่ เอาวางไว้นี่เอาวางไว้นี่ใส่ละผัวมึง
เอา เอาก็เยอะนี่ก็นี่ดิว่างอยู่นี่
บ่ทันว่าง
โอ้กูว่างแล้วหัน
ว่างไหม
แล้ว
เออ มามา มานำกัน ป้าบูมัน
มันก็ฝ่าแลนเลยตี ไอ้ฝ่าแลนกูบ่เห็น
มึง มึงสิถือมาเฮ็ดหยัง ของมันสิได้บ่หลาย
เออว่ะเดี๋ยวกูไปเก็บกัน เก็บทางใดล่ะบัดนี้บ่มีไฟสาย
เออ ปืนเบน ปืนเบน โอ้ย
ไหวเอ้ยเริ่มไหมแทนเริ่มไหม
โอเค ภาพบิ๊กสิมีคนเขานำมา ลองเบิ่งคามี
เหี้ยเกมนี้ห่ากูบ่เคยชินจักเทื่อ <laughs> แฮ่งตกใจตลอด
เฉพาะไงเฉพาะไง เชิญไปแล้ว อันนี้มึงหรือไผ โอเค โอ้มีไผเล่นแล้วล่ะมันหลางวะล่ะเกมนี้ ไททัน บ่ได้ยินเสียงเจ้าของเลย บ่ได้ยินเสียงเจ้าของเลย เออได้ยินละคงสิสะท้อนไปแล้วตอนนี้ สั่นสั่นมึงถือแต่ไฟฉายก็ได้เบน กูสิเอาเทิงไฟฉายแล้วก็พลั่ว แล้วก็ยามเราได้ของเราก็เอาถิ้มเลย สองทุ่มกินยาแล้วบ่ สองทุ่มแล้ว
ต้องสูบพี่เนี่ย
บ่ยาผู้สาวกูกิน สาวกินยา อะ
ยังต้องสองทุ่ม
บ่เว้านำผู้สาว ยายา
แล้วไปยัง
ยากินยา
อ่ะแล้วเป็นยังต้องกินสองทุ่ม
เอ้ากระทรวงเขาอันนี้เขาแนะนำให้กิน ไปหาหมอหมอบอก
ตีสองแล้วมึงต้องบอกพานโกนมา ตีสองแล้วเด้อน้องลา
อืม เอ่อ จริงๆเกมนี้มันม่วนนำตีมอนเว้ยบ่ได้ม่วนนำเก็บของ
กูกลัวมันมวนน้ำหยาดนี่ล่ะ
นะห้องฉุกเฉินอยู่พุ่นเอง
ตี สองแล้วเด้อ
บ่มีหยังกลับ
ตีสองแล้วเด้อน้องลา
หยิบเลย
เป็นหยังว่า
บ่ต้องโดดก็ได้มาทางพี่
คนนี่นะ
เออวางไว้หั่นเออ มีท่อมอนด้วย ระวังท่อมอนด้วยนะ ต้านเบน
เฮ้ยไอ้ข่วยเอ้ย
มาแล้ว
ตกใจเบิดไอ้เหี้ย มาเหี้ยไอ้สัตว์ แท้แพ้ที่เนี่ยมันกูเนี่ยมันอยู่แท้
เออเออมึงเอ้า
โอ้ย
เพื่ออิหยัง
เว้ยเข้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
เป็นยังเป็นยังเอ้า เป็นยัง
ว่ามันของหน่อยแฮงคือเขา อยากได้ของหลายๆ
มันเป็นหยัง
ลุยลงเลยเว้ยมึงอิหยังของมัน
หลุยแปลแน่เข้าว่าหลุยไปไหม
ลุยก็ลุยไง
เขาเขาบอกเข้าใจไงหลุยไป วันนี้มาพูด
แล้วมันคือหยังวะแล้วมันคือหยังวะ
อีสานหลุยกะ
เลื่อนบ่
เออ
ก็มันก็บ่เลื่อนทีเดียวเด้
หลุยไปไป
ล่วงลง
เออหลุดมือหลุดมือเออ
เอ่อหล่น
หลุด หลุดเออหลุดเออหลุย
เชิญแล้วเชิญแล้ว
เดี๋ยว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  ขออนุญาตแป๊บนึง ขอตาเลย เป็นหยังมักม่วนเป็นหยัง
เอาหยังบันทึกฟังเสียงเจ้าของเบิ่งซื่อๆบ่ได้ฟังเสียงเจ้าของโดน <coughs> ไม่มีใครเข้ามาเลยครับผมเกมนี้มันตายไปแล้ว บักแคปนี่บ่มักที่สุดเลยบักแคปเดเทิร์น เกิดเห็นเกมมาใหม่ๆนะส่วนแต่กูกูก็บ่ไปเล่นนำมัน
เมื่อกี้ไฟดับเลยผมว่าไปยังบ่ได้เขาได้ดี
บ่
เออโทรหามันละ
ไททัน มีคนเข้ามาเป็น
ไป
ทักทายเขาเนี่ย
ใส่เวท
เอ้ามันกระตุกว่าหั่น ก็ว่าแต่มีคนเข้ามา
นี่มี Hello
ฮัลโหล
Where you from my friend? โอ้โห
เอานี้เลยเคลียร์
พี่พี่เล่นเล่นเลเซนไหมพี่
หึ Lethal Company เหรอ
เล่นเล่น ใช่ครับเล่นไหม
ได้อยู่นะ
เล่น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 เรา
เอา
ไม่ได้เล่นนาน
เราชวนพี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเข้ามาเข้ามาพี่
มากเลย
ผมจะเชิญยังไงวะ
ไอ้แบบธรรมดาไม่หมดใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่พี่
ธรรมดาครับธรรมดา
ไม่มา
โอเค
แต่ แต่ดาวไททันนะพี่
เออนั่นแหละ
<laughs>
ไททัน
ถึงมัน ตายก็เล่นใหม่